สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ทุกท่าน วันนี้ขอนำเสนอเมนูเป็นผัดเผ็ดปลาสวายทอดนะครับ เครื่องเครื่องวัตถุดิบบางอย่างนะผมก็ทำการหั่นไว้บ้างแล้วนะครับ
Okay.
ที่ที่จะใช้ก็มีกระชายนะครับ กระชายซอยนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ ลูกพริกไทยอ่อนนะฮะแล้วก็พริกใหญ่แดงนะครับ แล้วก็มะเขือนี่หั่นแช่น้ำน้ำเกลือไว้นะฮะจะได้ไม่ดำนะครับ แล้วก็กะเพราครับ เมนูนี้ก็ทำไม่ยากนะครับ เพียงแค่นำปลาสวายไปทอดก่อนนะฮะก็เดี๋ยวขั้นตอนการผัดเผ็ดก็ทั่วๆไปมาเหมือนเหมือนเหมือนกันทั่วๆไปเลยนะครับ
Okay.
เหมือนกับผัดเผ็ดผัดเผ็ดไก่ผัดเผ็ดปลาอะไรประมาณนี้นะครับ แต่เพียงว่าเราเอาปลาสวายไปทอดก่อนเท่านั้นเองนะครับ ก็เป็นเมนูแปลกๆ อาจจะไม่เคยมีใครทำฮะแต่เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเด็ดใบกะเพราก่อนครับการทำรวบรัดตัดเวลาครับ เอาแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ
Okay.
อย่างสุดท้ายนี้ผมก็หั่นไว้แล้วนะฮะ พริกก็หั่นไว้แล้วนะครับ ใบมะกรูดก็เด็ดไว้แล้วนะครับ มะเขือก็หั่นไว้แล้วนะครับ แช่น้ำไว้แล้ว ครับ จะขอรวบรัดตัดเวลามาถึงขั้นตอนการทอดปลาเลยนะครับ
Okay.
รวบรัดตัดเวลาด้วยนะครับ ว่าเอาเข้าใจแบบง่ายๆนะครับครับ หลังจากทอดสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ พอดีพอดีก็เอานำขึ้นมาพักก่อนนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปนำน้ำมันใส่ไปใหม่นะครับหลังจากที่เอาปลาออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
Okay.
ใช้ไฟเบาๆนะครับ ขั้นตอนนี้ฮะขั้นตอนผัดพริกแกงนะครับ นี่ฮะพริกแกงผมเตรียมไว้แล้วนะครับ ใส่พริกแกงลงไปนะครับ พริกแกงเผ็ดนะครับ อย่าให้ไฟแรงมากนะไฟแรงมากเดี๋ยวพริกไหม้นะครับ ผัดให้หอมนะครับ ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยครับ แล้วก็ตามด้วยปลาที่เราทอดไว้นะครับ ใส่กระชายครับ อ่อนครับ แล้วก็มะเขือครับ ปรุงรสด้วย ซอสฝาเขียวครับ ซีอิ๊วขาวครับ ซอสหอยนางรมนิดหน่อยครับ น้ำปลาครับ ตัดหวานด้วยน้ำตาลทรายนิดหน่อยครับ ผงรสดีนิดหน่อยครับ ผงชูรสนิดหน่อยครับ
Okay.
ใส่ใบมะกรูดเลยครับ พริกครับ ใส่ได้เลยครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ ใส่กะเพราครับ เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับ ผัดเผ็ดปลาสวายทอดนะครับ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เสร็จแล้วครับ ผัดเผ็ดปลาสวายทอดนะครับ พร้อมทานกับข้าวได้แล้วนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่รับชมจนจบคลิปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ